ก่อนหนูจะอม
แทรกคิว
จ้า จ้าย่าหน่อยจ้า
ไปใส่ย่าเด้ อย่าวางลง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 ค่ะ วางลงค่ะหนูวางตังลง
นู่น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 มองช่องดูช่อง
ดูจ้าด้วย
ดูช่องแล้ว
หนูวางวาง
เอาวางเลยวาง
วางเลยค่ะวาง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 วางค่ะวางวางวาง
แล้ว
วางตัง
เงินวางข้างใน
นะ ให้หนูเรียนเก่งๆนะคะ
วางด้านในเลยเอาหยอดหยอดเอาหยอดเข้าไป วางข้างใน
เอาวางได้ไหมคะเอาวางได้ไหมลูก
เอาวางด้านในเลย
เอาวางได้ไหนเอาก้มลงก้มลงก้มลง
เอาใส่นี่เอาใส่นี่
นี่เอาวางเอาวาง
เอาวางลงวางลง เออ จ้าก่อนจ้าก่อน
ยายแบบ
ให้ย่าให้ย่า
ยายอยู่ในนี่เด้อ
เลี้ยงง่ายๆเด้อยาเด้อ
ให้หนูเรียนเก่งๆให้หนูเป็นคุณหมอ ให้หนูเป็นคุณครู
ไป
ไปขึ้นสวรรค์เด้อยายเด้อ
อยู่แล้วยายสวยเอ้ยแม่ฝนก็ตกค่ำแล้ว
จ้า
เรียบร้อย
ไม่เก็ตราคาไหมมัน เออ
บ๊ายบายย่าก่อน